ค่ะคุณผู้ชมขยับมาดูที่ประเด็นการเมืองกันบ้างนะคะตอนนี้มีหลายเรื่องที่ประชาชนจับตาดูทั้งเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์ฉบับใหม่มีเรื่องของคณะรัฐมนตรีด้วยนะคะที่สำคัญตอนนี้คุณผู้ชมถูกพูดถึงเป็นพิเศษก็คือตัวกฎหมายของกกต.นะคะหรือว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งคุณสุชาดาคราวนี้ดูเหมือนจะมีการกำหนดงบลับขึ้นมาด้วยนะคะเพื่อให้อำนาจของกกต.นะคะในการสืบหาข่าวทุจริตได้ก็คือปรับรูปแบบใหม่จากเดิมทีที่เป็นเชิงรอรับข่าวคราวนี้ก็เป็นเชิงรุกมากยิ่งขึ้นนะคะสาเหตุสำคัญค่ะว่าทำไมถึงต้องมีงบประมาณลับด้วยเรื่องนี้นะคะที่คุณมีชัย
ค่ะ ค่ะ
ฤชุพันธุ์ประธานกรต.นะคะก็บอกว่ามีสิ่งที่ปรับเปลี่ยนเพื่อคาดหวังนะคะว่ากกต.นั้นจะสามารถกำกับดูแลการเลือกตั้งให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพได้ก็เลยกำหนดให้มีงบลับค่ะคล้ายๆกับหน่วยข่าวกรองเอาไว้สืบราชการลับหรือว่าสอบสวนไต่สวนและกกต.อาจตั้งหน่วยข่าวกรองของสำนักงานหรือว่าขอให้หน่วยข่าวกรองของรัฐสืบสวนสอบสวนคดีที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งได้ค่ะ
ค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีการให้ขวัญกำลังใจอย่างสมน้ำสมเนื้อเพิ่มเงินเพิ่มเบี้ยประชุมให้กับกกต.คือให้อยู่อย่างสมศักดิ์ศรีมีเงินของตัวเองอยู่ในกระเป๋าแลกกับการทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาที่ผ่านมากกต.ถูกโจมตีหนักคุณผู้ชมหลายประเด็นเลยนะคะทั้งการจัดการเลือกตั้งไม่มีประสิทธิภาพการซื้อสิทธิ์ขายเสียงยังเกิดขึ้นแล้วก็การปราบปรามทุจริตล่าช้าด้วยเพราะฉะนั้นงบลับตัวนี้เนี่ยแหละค่ะที่จะทำให้การดำเนินงานของกกต.มีประสิทธิภาพมากขึ้นส่วนคุณสมบัติของกกต.ทางฝั่งของกรท.อธิบายแบบนี้กรท.กำหนดให้คณะกรรมการสรรหาคัดเลือกบุคคลที่มีคุณสมบัติคือต้องมีความซื่อสัตย์มีความกล้าหาญปราศจากอคติมาทำหน้าที่เพื่อให้การทำงานของกกต.ไม่เกิดความเกรงใจหรือเกิดความใจอ่อนระหว่างการทำงานแล้วก็ให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิผลด้วย
ค่ะแล้วก็บอกด้วยนะคะบอกว่าหลังจากนี้จะต้องเร่งทำกฎหมายลูกอีก2ฉบับก็คือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งกับร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองนะคะต้องเร่งทำให้เสร็จก่อนเป็นอันดับแรกจะได้ทำให้พรรคการเมืองกกต.ปรับตัวให้สอดคล้องกับกติกาใหม่แล้วหลังจากนั้นก็จะทำกฎหมายลูกที่เกี่ยวข้องกับสสและสวต่อไปนะคะซึ่ง2เรื่องนี้แหละค่ะถือเป็นเรื่องใหม่ก็ต้องค่อยๆทำรอบคอบนะคะก็อาจจะใช้เวลานานสักนิดนึงแต่ว่าอย่างตัวของพรบกกต.
ค่ะ
ที่ออกมานี้ก็คาดหวังนะคะว่าจะเป็นงานปรับเปลี่ยนบทบาทด้วยก่อนหน้านี้เป็นเชิงรับเรื่องอย่างเดียวนะคะแต่ว่าหลังจากนี้ก็จะเป็นเชิงรุกมากยิ่งขึ้นที่สำคัญก็คือว่าการทำหน้าที่ก็จะเป็นกกต.ยุคใหม่ที่ทำงานใต้กรอบของจริยธรรมด้วย
ค่ะ ค่ะคือรอดูติดดาบแล้วการทำงานของกกต.จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นหรือเปล่านะคะ